Facebook ล่มคือการโจรกรรม password ด้วย Fake Windows สวัสดีครับชัยนะครับ วันนี้ชัยจะมาปลดเปิดโปง เรื่องการโจรกรรม password ครั้งใหญ่ นะฮะ ครั้งไหน ครั้งที่ Facebook ล่มเนี่ยฮะที่เราทั้งหลายได้ ตกใจที่ผ่านมาไม่กี่วันมานี้นะฮะ อืม ถามว่า มันใช่เหรอ มาร์คซักเคอร์เบิร์กเขามาบอกแล้วอธิบายแล้วว่าเป็น technical problem หรือปัญหาทางเทคนิคทำไมชายถึงบอกว่ามันเป็นการโจรกรรม password นะทำไมคุยกันไม่ตรงกันนะฮะ ก็อย่างนี้ครับคุณนะ อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆนะฮะโดยเฉพาะ คนที่น่าเชื่อถือ คนที่อยู่ในภาคธุรกิจ เขาไม่ได้ทำเพื่อคุณหรอกเขาทำเพื่อธุรกิจตัวเองนะฮะธุรกิจของมาร์ค ก็คือ Facebook ใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องรักษาภาพลักษณ์ของ Facebook แล้วก็ ป้องกันไม่ให้เกิดการตื่นตระหนกตกใจ จนทำให้คนสูญเสียการเชื่อมั่นในการที่จะใช้งาน Facebook หรือว่าระบบอื่นๆ ภายใต้เมตาของเขานะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องมา ปกปิดความเป็นจริง ด้วยการโกหกว่าเป็น technical problem นะซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ technical problem นะมันไม่ใช่ความผิดพลาดทางเทคนิคของระบบอะไร ใน Facebook เลยนะเพราะว่ามันไม่เคยมีปัญหาอย่างนี้มาก่อนเลย Facebook ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหานี้มาก่อน มันจะมาจากความผิดพลาดตรงไหนได้ในเมื่อมันไม่เคยมีนะ แต่มันเกิดจากอะไรครับ มันเกิดจากแฮกเกอร์เนี่ยเข้ามาแฮกเฟซครับ แล้วจากนั้นเขียนโปรแกรมให้มีหน้าต่างปลอมๆขึ้นมาโผล่ขึ้นมาเรียกว่า fake window นะ หน้าต่างปลอมเนี้ย ให้เรากรอก password เข้าไปนะพอเรากรอก password เข้าไปปุ๊บนะ password ของเราเนี่ยแทนที่จะ เข้าไปสู่ระบบของ Facebook ไม่ใช่ ข้อมูลนี้มันไหลเข้าไปในระบบของแฮกเกอร์แทนนะฮะ เพราะฉะนั้นข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงของคนที่คุณกรอกลงไปในวันนั้น บน Fake Windows นะฮะก็คือรหัสที่คุณจะเข้า Facebook อ่ะ มันก็ถูกโจรกรรมไปเรียบร้อยแล้ว นะฮะเข้าไปสู่ระบบของแฮกเกอร์ทั้งหมดแล้วนะฮะ ถ้าท่านไม่ได้กรอกรหัส ใส่ลงไปใน Fake Windows นั้นนะท่านก็จะไม่โดนโจรกรรมนะครับ <laughs> แต่ถ้าท่านไหนว่า เข้า Facebook ไปแล้วเจอ Windows นั้นแล้วไปกรอกรหัสเข้าไปก็คือเรียบร้อยเลยนะถามว่าดูได้ยังไงว่ามันเป็น Fake Windows อ้าวไม่ยากครับ ถ้ามันเป็น Windows ของ Facebook จริง ๆ คุณกรอกข้อมูลเข้าไปข้อมูลนี้ต้องก็เข้าไปถึงระบบของ Windows เออของของ Facebook ใช่ไหมฮะแล้วคุณก็ต้องเข้าเข้า Facebook ได้สิ ใช่ไหมคุณไม่สงใจสนสงสัยบ้างเหรอกรอกเฟซเออกรอกกรอกรหัสเข้าไปในเฟซเอ๊ะทำไมมันเข้าเฟซไม่ได้ เราลืมรหัสหรือเปล่า เอ๊ะ รหัสเราก็ถูกต้องนี่นะกรอกรหัสถูกต้องเข้าไป อ้าวทำไมถึงเข้าเฟซไม่ได้ นั่นไงคุณถูกหลอกไงครับ มันคือ Fake Windows Fake Windows เนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกที่ปรากฏใน Facebook นะครับ มันเกิดขึ้นได้เยอะแยะมากมาย บางเว็บไซต์อ่ะ เวลาคุณเข้าไปใช้งานของเขาอ่ะ อยู่ๆมันเข้าไม่ได้ พอคุณแบบว่า refresh หน้าต่างขึ้นมาใหม่ปุ๊บมันขึ้นหน้าเป็น สี่เหลี่ยมเล็ก ๆ เข้ามา แล้วให้เรากรอกรหัสให้เรากรอกข้อมูลส่วนบุคคลอะไรเงี้ย Fake Windows นะครับ คุณเข้าใจไหมครับว่า Fake Windows คือมันไม่ใช่หน้าต่างของโปรแกรมนั้นๆของระบบในนั้นจริงๆมันจึงไม่ได้เชื่อมข้อมูลเข้ากับระบบนั้นข้อมูลที่เรากรอกเข้าไปมันจึงไม่มีผลกับระบบอะไรนั้นเลยนะ แต่มันเป็นข้อมูลที่โยงไปสู่อีกระบบหนึ่งซึ่งเขาดัก เอาขึ้นมาดักดักเอาไว้ข้อมูลของคุณเมื่อคุณกรอกข้อมูลไปปุ๊บข้อมูลของที่คุณกรอกมันไปไหลเข้าไปในสู่ในระบบของโจรโจรกรรม ก็ทำหน้าที่ขโมยข้อมูลส่วนตัวของคุณได้ เรียบร้อยเลยครับ <laughs> เพราะฉะนั้นมันก็คือการโจรกรรมรหัส Facebook ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งซึ่งมาร์คซักเคอร์เบิร์ก ต้องออกมาพูดปกปิดความจริงเพื่อรักษาไว้ซึ่งภาพลักษณ์ของบริษัทและความเชื่อมั่นในการใช้งานของ user ทั้งหลายนะครับ แต่ให้รู้ตัวเลยว่าท่านทั้งหลายถ้าโดนอย่างนี้แล้วให้ไปแก้รหัส Facebook ของท่านนะครับ แก้ password ใหม่เลยนะครับ เอา password ใหม่แล้วคุณจะไม่โดนแฮกเกอร์แฮกเข้าไปในระบบ Facebook ของคุณ เท่านี้เองครับ สวัสดีครับ